คริสเตียนหมดฤทธิ์เกิดขึ้นจากอะไร เมื่อสาวกของพระเยซูขาดความเชื่อปัญหาอยู่ที่ไหน และเราจะจัดการมันอย่างไร วันนี้เรามาศึกษาด้วยกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life ผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อ 14 ถึง 29 ด้วยกันครับ
มาระโกบทที่ 9 ข้อ 14 ถึง 29
เมื่อกลับมาที่เหล่าสาวก เห็นมหาชนกำลังล้อมรอบพวกเขา และพวกธรรมาจารย์กำลังถกเถียงกับพวกเขาอยู่ ทันทีที่ฝูงชนทั้งหมดเห็นพระองค์ก็ประหลาดใจอย่างมาก จึงวิ่งเข้ามาต้อนรับพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามพวกเขาว่า พวกท่านถกเถียงกับพวกเขาด้วยเรื่องอะไร คนหนึ่งในฝูงชนทูลตอบพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าได้พาลูกชายมาหาท่าน เพราะมีผีใบ้เข้าสิง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผีเข้าสิงตัวเขา มันจะทำให้เขาล้มชัก น้ำลายฟูมปาก กัดฟัน และตัวแข็งทื่อ ข้าพเจ้ามาขอให้พวกสาวกของท่านขับมันออก แต่พวกเขาไม่สามารถทำได้ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า โอ้ นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อ เราจะต้องอยู่กับพวกท่านนานแค่ไหน และจะต้องอดทนกับพวกท่านนานเพียงไร จงพาเด็กคนนั้นมาหาเราเถิด พวกเขาจึงพาเด็กคนนั้นมาหาพระองค์ เมื่อผีนั้นเห็นพระองค์ มันก็ทำให้เด็กล้มชักทันที และลงไปกลิ้งเกลือกที่ดิน มีน้ำลายฟูมปาก พระองค์จึงตรัสถามผู้เป็นบิดาว่า เขาเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่ บิดาทูลตอบว่า ตั้งแต่เขายังเล็กๆ และผีมักจะทำให้เขาตกในกองไฟหรือในน้ำ เพื่อจะฆ่าให้ตาย ถ้าท่านสามารถช่วยได้ก็โปรดสงสาร และช่วยเราทั้งสองด้วย พระเยซูจึงตรัสกับบิดานั้นว่า ถ้าช่วยได้นะหรือ ใครเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่ง บิดาของเด็กจึงร้องทูลทันทีว่า ข้าพเจ้าเชื่อ และขอโปรดช่วยในส่วนที่ขาดอยู่ด้วยเถิด เมื่อพระเยซูทอดพระเนตร เห็นฝูงชนกำลังวิ่งเข้ามา พระองค์ตรัสห้ามผีโสโครกนั้นว่า เจ้าผีใบ้หูหนวก เราสั่งให้เจ้าออกจากตัวเขา และอย่ากลับเข้ามาสิงในตัวเขาอีก ผีนั้นจึงร้องเสียงดัง และทำให้เด็กคนนั้นล้มชักอย่างรุนแรง แล้วมันก็ออกมา เด็กคนนั้นก็แน่นิ่งเหมือนคนตาย จนคนส่วนมากกล่าวว่า เขาตายแล้ว แต่พระเยซูทรงจับมือพยุงเด็กคนนั้น เขาก็ยืนขึ้น เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในบ้านแล้ว พวกสาวกก็มาทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ทำไมพวกข้าพระองค์ถึงขับผีนั้นออกไม่ได้ พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า ผีแบบนี้จะขับออกได้ด้วยการอธิษฐานเท่านั้น
พระเยซูทรงรักษาเด็กที่มีผีโสโครกเข้าสิง พ่อแม่พามาหาสาวกแต่สาวกก็ช่วยไม่ได้เพราะขาดความเชื่อ พระเยซูบอกอีกว่า ผีจะออก ต่อเมื่อเขาอธิษฐาน เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ความเชื่อกับคริสเตียนเป็นของที่คู่กันอยู่เสมอ เราเป็นคริสเตียนเพราะเรามีความเชื่อ เราสาวกที่ติดตามพระเยซูมาสักพักแล้วเนี่ย เราก็คงคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีความเชื่อแล้วใช่ไหมครับ มันมีอะไรกับความเชื่อที่พวกเขายังบกพร่อง เขายังเชื่อไม่พอหรือเขายังเชื่อไม่เป็น พี่น้องครับการมีประสบการณ์กับพระเจ้า หรือการที่เรารู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่กับเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราเป็นคริสเตียนที่ดีมากเลย หรือทำดีตลอดเพื่อพระเจ้าจะหันมาอวยพรและสถิตอยู่กับเรา แต่ความเชื่อของเรามีรากอยู่ในความเข้าใจที่ว่า เราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเราเอง เราต้องการพระเยซูความเชื่อของเรา เป็นเรื่องของการรับความรักของพระเจ้าผ่านการละทิ้งสิ่งมีค่าอื่นๆ เพื่อจะรับพระเยซูเป็นเจ้าเหนือชีวิตของเราและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์นี่คือการมีความเชื่อของคริสเตียน สาวกที่ไม่สามารถขับผีออกได้เนี่ยพระเยซูบอกว่าเพราะเขาขาดความเชื่อ พวกเขาคิดว่าการขับไล่ผีนั้นเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งหรือเปล่านะพวกเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองว่าฉันเป็นศิษย์พระเยซูฉันต้องทำได้สินะฉันเคยเห็นพระอาจารย์ทำมาหลายครั้งแล้วทำไมพวกเขาจะทำไม่ได้ คำตอบอยู่ในข้อที่29ครับเมื่อสาวกถามพระองค์ว่าทำไม พระอาจารย์ พวกเขาถึงไล่ผีไปไม่ได้พระเยซูตอบกับพวกเขาว่า ผีแบบนี้จะขับไปได้ด้วยการอธิษฐานเท่านั้น คำตอบของพระเยซูชวนให้เราคิดจริงไหมฮะว่า ตอนที่พวกสาวกไปขับผีเองเนี่ย เขาไม่ได้อธิษฐานเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาคิดว่ามันเป็นการไล่คาถาอาคมเฉยๆหรือว่าเขาคิดว่าสิทธิอำนาจในการขับไล่ผีเนี่ยอยู่ที่ตัวเขา ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไรนะครับณตอนนั้นแต่รู้อย่างแน่นอนผ่านคำตอบของพระเยซูว่าพวกเขาไม่ได้เอาพระเจ้าไปด้วยในการไล่ผีครั้งนี้น้องครับความเชื่อของเรานั้นสำคัญมากการอธิษฐานก็เป็นที่ที่ความเชื่อนั้นถูกนำมาใช้ได้อย่างชัดเจนที่สุด ปัญหาของสาวกในเรื่องของการขาดความเชื่อเกิดขึ้นเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจที่จะให้การกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ถูกนำโดยพระเจ้า การอธิษฐานจะสำแดงต่อเขาเองและต่อหน้าคนมากมายว่าพระเจ้าคือคนที่ร่วมในการทำกิจครั้งนี้ไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นเพียงภาชนะของพระองค์ และเมื่อใดก็ตามที่เราอธิษฐานพี่น้องครับและตระหนักอยู่ว่า พระเจ้าคือผู้ทำกิจนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นไปเป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์ทั้งสิ้น พระองค์ก็จะกลายเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียวเราจะไม่เข้าไปแย่งเกียรติของพระเจ้า นะครับเพราะเราไม่มีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดเลยทำไมเราจึงจะไปแย่งเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของเรา จำวุฒิภาวะความเชื่อของคริสเตียนจะเติบโตเมื่อเราให้พระเจ้านะเป็นผู้ที่อยู่เหนือชีวิตของเราอย่างแท้จริง เมื่อใดที่พระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราเราจะเอาพระเจ้าไปด้วยทุกที่ในทุกการกระทำในทุกความคิดเราจะให้พระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่รู้จักพระองค์ พี่น้องครับเราคงทำอย่างนั้นไม่ได้ พระเยซูรู้จักน้ำพระทัยของพระบิดาเพราะพระเยซูรู้จักพระบิดา การฟังเสียงของพระบิดาจึงเป็นเรื่องธรรมชาติมันเวลาพระเยซูไม่ว่าทำอะไรเกียรติทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นล้วนเป็นของพระบิดาพระเยซูมักพูดแบบนี้อยู่เสมอ และพวกเราล่ะครับวันนี้ความเชื่อและการไว้วางใจของเรา อยู่ในพระเยซูหรืออยู่ในอะไร สังเกตดูง่ายๆครับเหมือนที่พระเยซูตอบสาวกว่า เราอธิษฐานหรือเปล่าความเชื่อที่ขับเคลื่อนการอธิษฐานนั้นแหละจะบอกเราว่าเราเชื่อและวางใจพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน อย่างที่สาวกได้รับบทเรียนในครั้งนี้พี่น้องครับผมเชื่อว่าเราทุกคนยังต้องเติบโตในความเชื่ออยู่เสมอ ขอพระเจ้าที่จะละลายความแข็งกระด้างในความเชื่อของเราให้ละลายออกไปเพื่อเราจะมองเห็นพระเยซูคริสต์อย่างที่พระองค์เป็น และวางใจพระองค์อย่างที่พระองค์สมควรที่จะได้รับการวางใจ ฉันไม่ว่าจะเป็นการขับผีหรือเรื่องอะไรก็ตามครับพี่น้อง หลายครั้งเราคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะเราเชื่อไม่พอ แต่พี่น้องครับความเชื่อที่ถูกต้องคือการยอมจำนนต่อพระเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และพึ่งพาพระองค์ ฉันเนี่ยไม่ว่าเราต้องทำอะไรอย่าลืมว่าพระเจ้าสมควรที่จะไปด้วยกับเราในทุกที่ในทุกการกระทำและทุกความคิด ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ที่นั่นรับอยู่ในใจของเรา แล้วเราก็เอาพระองค์ไปด้วยพี่น้องครับเชื่อเถอะครับว่าทุกกิจกรรมที่เราทำ ทุกงานทุกอุปสรรคที่เราต้องเผชิญพระเจ้าจะเป็นผู้ทำกิจของพระองค์ เราจะการอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์สอนเราถึงเรื่องความเชื่อและการอธิษฐาน ขอให้ทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าตั้งแต่เราตื่นนอน เราจะนำพระองค์ไปด้วย จิตใจของเราจะนึกอยู่เสมอว่าพระองค์คือพระเจ้าเราเป็นมนุษย์ที่รับความรักจากพระองค์ ไม่มีสักสิ่งเดียวเลยข้าแต่พระเจ้าที่เราสามารถทำ และไม่ได้ด้วยเกียรติของพระองค์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราพยายามไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเลี้ยงดูการศึกษา ไม่ว่าภาระหน้าที่ของเราจะเป็นอะไรข้าแต่พระเจ้าเราขอฝากให้พระองค์ที่จะเป็นผู้นำในการตัดสินใจในทุกๆขั้นตอนว่าเราจะทำงานอะไรเราจะเรียนอะไรเราจะตั้งใจเรียนเราจะใช้เวลาไหนอ่านหนังสือเราใช้เวลาไหนทำงานเราจะแก้ปัญหาต่างๆด้วยวิธีอะไรขอให้ทุกสิ่งเหล่านี้ถูกควบคุม โดยจิตใจที่ปรารถนาที่ทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เราฝากชีวิตของเราในการเติบโตที่จะเรียนรู้เรื่องของการอธิษฐานและความเชื่อไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนถ้าพี่น้องชอบคลิปต่างๆจาก CGN ไทยอยากเชิญชวนทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และ Facebook ของ CGN ไทยและสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรนะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ